ทีนี้ยังอยู่ในเรื่องของยางพาราแต่ว่าจากสุราษฎร์ไปแลกันฟังคอนมั่งค่ะกยทได้มีการเร่งพัฒนาพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะรับระเบียงเศรษฐกิจพักใต้นะคะรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราคาดว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดพักใต้ตอนบนรวมไปถึงตอนกลางกันค่ะ ที่ว่าการอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็มีการจัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะครั้งที่สองค่ะโครงการจัดตั้งพื้นที่บริหารจัดการยางพาราทางระบบโดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเป็นประธานแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนในไร่เนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากค่ะ
อืม
ทางนี้กยทค่ะก็ได้ดำเนินการศึกษาพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยมีขนาดพื้นที่ว่า สามหมื่นแปดพัน ไร่ก็ศึกษาโอกาสการพัฒนาพื้นที่รองรับการทำธุรกิจอุตสาหกรรมยางพาราพัฒนานวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีการแปรรูปยางพาราเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มการต่อยอดงานวิจัยเชิงพาณิชย์ซึ่งก็เป็นการพัฒนาพื้นที่นะคะเป้าหมายที่มีศักยภาพให้ครอบคลุมทั้งในเรื่องเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ จุดเด่นของจังหวัดคอนก็คือว่าระบบขนส่งมีถนนสายหลักสายรองท่าเรือสนามบินและก็รถไฟนะครับเป็นทางเชื่อมเศรษฐกิจอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าฝั่งอันดามันและอ่าวไทยนะเนี่ยเซาเทิร์นเนี่ยตัดผ่านไปออกโคนนะครับอ่าผลศึกษาจะทำให้เกิดการลงทุนจากภาครัฐเอกชนในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่และก็โรงงานแปรรูปขนาดกลางขนาดใหญ่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น สามจุดหกแสนล้านบาทเกิดความต้องการใช้ยางเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตันนะครับและต้องการส่งออกในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ยางมูลค่าประมาณสองแสนล้านบาทและที่สำคัญนะครับก็จะทำให้เกิดการจ้างงานภาคเกษตรอุตสาหกรรมจำนวนมากรวมถึงการยกระดับรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นด้วยอนาคตคาดว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบนตอนกลางได้เป็นอย่างดีนะครับนะเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีวัตถุดิบมากเป็นต้นๆของโลกเรื่องของยางพารากับน้ำออม
ค่ะ ค่ะ
มูลค่ามหาศาลอยู่ที่การบริหารจัดการเมื่อที่หวานนี่แหละครับ
ค่ะ